สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอล วอลเลย์บอล ยู ยี่สิบ ปีทีมชาย อาเซียน แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ วอลเลย์บอล ตารางแข่งวันนี้ครับ ยี่สิบเก้า เริ่มเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ทีมชาติบังคลาเทศพบกาตาร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเวียดนามพบคูเวต เวลา สิบหก นาฬิกาออสเตรเลียพบทีมชาติไทยและ สิบเก้า นาฬิกาไทเปพบฮ่องกง นี่คือโปรแกรมแข่ง อาเซียนเมนวอลเลย์บอล ยู ยี่สิบ ปีแชมเปี้ยนชิพ ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ เชียร์ ยู ยี่สิบ ปีชายด้วยกันครับ